สองวิวะเพื่อน
An ally has been defeated.
bye bye โอเค สวยครับ ให้มูลามาปาด สวยครับ <laughs> คือผมมี ulti อ่ะ
Team has destroyed a tower.
<laughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ
อย่าลองของ นะ
วันนี้ผมก็มาโซโล่เหมือนเดิมนะทุกคนอ่ะครับเกมนี้ได้เลนกลางนะ แล้วก็มามาอยู่กับอเลสเตอร์นะทุกคน เพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ยเป็นมูลาดนะ
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้า
อเลสเตอร์น่าจะ
First blood.
เดี๋ยว ผมน่าจะเป็นหนึ่ง ตัวที
An enemy has been defeated.
่แก้มูลาดได้ดีมากๆนะทุกคน
skill สองยังไม่พร้อม
อัพสองนำนะ ผมเน้นเคลียร์กิฟนะทุกคน
An enemy has been defeated.
สวย ครับ ไหนจะไปไหน ดึง ดึงมา สวยครับ ให้ป่าเข้ามา อันติไปแล้วนะ ลั่นอันติไปแล้ว มังกรสิบแปดวีนะ โอเค เราต้องกักนะ เมจเขาตัวเดียวปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอามาไม่ได้
skill สองระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคสามวินะ
Dragon and Slayer have appeared.
skill สอง
ผมต้องรอพี่แก๊กดึงนะ
ยังไม่พร้อม รวมตัว
ผมมีอันตินะเพื่อน
skill ultimate พร้อมแล้ว
มาเจ็บนะ ล็อก โอเค สวยครับ
An enemy has been defeated.
สวยครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
วายชิว ไม่นะ
Double kill.
ยังมีใครได้มังกรนะ แต่ว่า
Double kill.
สิบสองวิวะเพื่อน
An ally has been defeated.
bye bye โอ เค
You have defeated an
สวย
ได้อยู่ได้อยู่แต่ที่เรามานะ
enemy.
เราควรจะ มาเพื่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
An ally has been defeated.
พอแล้วเพื่อนมันเลงผม ผมอัพสองนำนะ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
โอเค
An ally has been defeated.
ข้า
สวยครับ
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่นะ
You have been defeated.
ฝากด้วยเพื่อน โอ้โห ผมไม่น่าล็อกที่ซับเขาเลย เฮ้
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
ยดุจัด
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ รวมตัว
มาเขี่ยคลิปไวเวอร์ผมต้องรอนะไอ้คีล่าแม่งจะลงไปว่ะ อันติพร้อม
skill ultimate พร้อมแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย สวยครับ
รวมตัว
มาได้อาโกนี่แล้วนะ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เคลียร์เลนก่อน
ล็อก auto เลยตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคครับ
เจ้าจะ ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไร
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้โห skill ไม่ติดอ่ะ
Enemy double kill.
โดน double เลย
ถอย Shut down.
Nice assist.
ตัวเปิดครับ
ขอให้โชคอยู่ข้างข้า
Slayer has been defeated.
สวยครับ
ดีมาก
อยู่ในกำมือข้า จงอย่ากระพริบตา
มันมาเยอะเพื่อน ให้มูลามาปาด
ข้ารู้ว่าต้องจัดการ
สวยครับ
Ultimate.
<laughs> มูลาด เฮ้ย โอเคสวย
An enemy has been defeated. Onslaught.
ผมมีอันติห้าวิ สวยครับ
Double kill.
มาก๊อกสุดท้ายยังไง
ไม่มีใครหนีพ้น
โจมตี
ที่ข้าถัก ทอไว้
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ ผมกลับบ้านละ
ช่วยดูคลิปถูกส่งออกไปแล้ว
กับความว่างเปล่าซะ
สวยครับ
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
Holy Dragon has been defeated.
อยู่ในกำมือข้า
มูหลาดเกือบตายนะ <laughs> ปิดทาง
ขอให้โชคอยู่ข้างข้า
เว็บผม
เซอร์ไพรส์
ต้องฟิกนะ
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
<laughs> เดินมั่ว <laughs> เดินมั่ว มาครับดึงโดนคือแบบตายแน่ๆอะมาไหวชิว
รวมตัว
ตอนนี้ผมเวลสิบสองอะนะ ขอให้ดึงมาได้สักตัวหนึ่งอะ
รวมตัว
An ally has been defeated.
โอ้ โหยังโดนนะ ไม่เป็นไร
Enemy has been defeated.
<laughs> ฟิกไม่เหยียบเลยเหรอ
เจ้าจะใช่คู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับข้าหรือเปล่า
เอาผมกลับไปรีก่อนผมไม่กล้าเดินอะไรเงี้ยผมไม่มีข้อมูลนะมูลาดหายโอเคเจอกลางสองตัว
กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้า
อืมมาดีครับ
เคลียร์เลนก่อน
โอเคทำเลนกำลังไปกำลังไป
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
An enemy has been defeated.
มันหมดแล้ว มันอันติไปแล้ว
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โห
Enemy double kill.
เฮ้ยสองคนนี้ร้อยบ้านว่ะ สวย
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ คือแบบไม่ต้องมูหลาดแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือตอนเนี้ยล็อกแค่เอลสูก็น่าจะรอดแล้วแหละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปชิวครับ
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไร
Dark Slayer has been defeated.
มาเด้อเพื่อน
อันหลงตัวจริงกันนะ
มา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
เย็นไว้เพื่อน
Shut down.
หมดครับ
An enemy has been defeated.
ถอย ก่อน
Nice assisting.
จงทำให้ตัวเองอยู่ใน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มาดิ คือผมมีอันติอ่ะ
ป้อมศัตรูแตก
Your team has destroyed a tower.
<laughs> จับมัน
Ultimate.
ตัวแก้ทางนี่มันก็จะโกงคือแบบคอมโบเราโคตรเกรียนอะ
Victory!
โอ้โหได้รับเหรียญด้วยนะโอเค เก้าจุดเจ็ด นะถือว่าไม่ไม่ธรรมดานะทุกคน โอเคครับสกอร์รวม ยี่สิบห้าต่อสิบแปดนะทุกคนสกอร์เรา หนึ่ง สาม สิบสาม นะทุกคนแล้วก็ item ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ damage เนี่ยเราทำเป็น สิบเก้า เปอร์นะแล้วก็ teamfight ห้าสิบหก เปอร์แล้วก็รับ damage สิบหก เปอร์นะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเอ่อ Aleister เลนกลางนะทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่น mage ตัวไหนดีก็จริงๆผมแนะนำ Aleister นะครับเป็นเป็นฮีโร่ที่ผมมองว่าเก็บดาวได้ง่ายมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็มันสามารถ แก้ฮีโร่ได้หลายตัวมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะสนุกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ